กราบสบายดี มื้อนี้เราจะได้มาพาบรรดาท่านมาเบิ่งหนูเกิดลูกใหม่เนาะ เป็นหนูที่ว่าหย่านมได้หนึ่งเดือนกับซาวมื้อเนาะ ถือว่าหนูนี่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ดโตเนาะ สามแม่ เป็นหนูแม่สาว เพราะว่าเพิ่นเกิดได้หนึ่งเดือนกับซาวมื้อเนาะ เป็นหนู หนูลูกแม่หัวสาวเนาะ เป็นหนูลูกผสมสายลำพูนกับหนูพุกใหญ่เนาะ เพราะว่าเราจะได้คัดสายพันธุ์ต่างหากแหละ หลังจากนั้นเราจะได้มาคัด อีกหนึ่งอาทิตย์แม่นเราจะได้แยกผู้แม่ออกจากกันเนาะ มาเราจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลยว่าเพิ่นกินหัวอาหารเนาะ เป็นมื้อทำอิฐของการแยกเนาะ ไปไปชมกันเลย เป็นหนูน้อยที่ว่าออกจากนมแม่เนาะ หรือว่าหย่านมแม่เนาะ เป็นหนูแม่ แม่สาวเนาะ มีอยู่ ซาว ยี่สิบเอ็ดโตเนาะ สามแม่ สำหรับหนูนี่แม่นรวมอายุแม่นเดือนหนึ่งกับซาวมื้อเนาะ นับทั้งมื้อเกิด เพราะว่าเป็นหนูที่เราได้แยกออกจากแม่เนาะ เพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วเราต้องได้แยกออก คันปะไว้ก็แม่เพิ่นก็จะโทรมลงเนาะ โทรมหรือว่าจ่อยลง เพราะว่าแม่เพิ่นก็ต้องให้นมลูกตลอด ฉะนั้นเราจึงจะได้ปะออกเนาะ ปะออกจากแม่มัน เพื่อให้เพิ่นสำใหม่เนาะ หรือว่าผสมพันธุ์ใหม่ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งหาสองอาทิตย์เนาะ เพื่อเพิ่นฟื้นโต แล้วเพิ่นจะสำหรือว่าผสมพันธุ์ใหม่ หนูนี่ก็ถือว่างามเนาะบรรดาท่านเนาะ เป็นหนูน้อยที่ว่ากำลังใหญ่ ช่วงนี้แม่นช่วงกำลังกินเนาะ กินเก่ง ถ้าหากว่าเราขุนอาหารขาดเนาะ มันก็จะพาให้หนูหยอดเนาะ หรือว่าหนู หนูบ่ใหญ่ หนูรั้ง เพราะว่าเพิ่นออกจากนมแม่ เพราะว่าเพิ่นต้องการโปรตีนสูงเนาะ สำหรับหัวอาหารเราเกลือแม่นหัวอาหารสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ เราจะบ่ให้สูง จากเดิมแม่นให้สิบแปด แล้วเรา เรามาลดลง เพราะว่ามัน มันเฮ็ดให้หนูนี่การเจริญเติบโตนี่ดีเนาะ เติบโตดี แต่ว่าข้อเสียแม่นพาให้หนูตุ้ยเนาะ ตุ้ยเกินน้ำมันหลาย เวลาชำแหละเป็นหนูเนื้อแล้ว ผู้ อั่น บริโภคหรือว่าผู้ ผู้กินนี่ติว่ามันมันเกิน แล้วเราก็ได้ลดอาหารจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่ามันจะพาให้หนูแบบว่าโปรตีนก็กำลังพอดีแบบบ่สูงเกิน เวลาคั่วก็แบบมันเหมาะ มันบ่มันเกิน ปิ้งก็พอดีงาม สำหรับฟาร์มเราแม่นจะใช้หัวอาหารล้วน ล้วนเลยเนาะ เกลือเนาะ เป็นหัวอาหารล้วนล้วนเลยเกลือ เพราะว่าจากเดิมแม่นเราได้เกลือพ่อแม่พันธุ์สลับมื้อเนาะ เป็นข้าวเปลือกแหน่ สาลีแหน่ แต่ว่ามาสุมเทียบเบิ่งที่ว่าเราเคยเลี้ยงผ่านมาแม่น มันก็ได้ผลบ่ ได้ ได้แต่เห็น เห็นผลบ่ บ่ดีปานใดเนาะ เพราะว่าข้อเสียมันแม่นเราเกลือประหยัดต้นทุน แต่ว่าการเจริญเติบโตของหนูนี่มันให้ช้าเกินเนาะ เพราะว่าเราคิดหลายไปคิดหลายมา เราเกลือหัวอาหารล้วนแพง แต่ว่าย่อเวลาลงเนาะ เกลือข้าวเปลือก สาลี หรือว่าสลับเป็นหัวอาหารใช้เวลายาว มาไล่เงินแม่นส่ำส่ำกันกับเกลือหัวอาหารล้วนแต่เสียเวลา ยกตัวอย่างว่าเลี้ยงหนูนี่สามเดือนนี่ได้น้ำหนักจากตัวผู้นี่หกขีดหาเจ็ดขีดเนาะต่อสามเดือน บัดนี้สมมุติว่าเรามาเลี้ยงข้าวเปลือกหรือว่าสาลี มัน หรือว่าใช้อาหารเกลือแบบผสมผสานนี่ใช้เวลาหกเดือน น้ำหนักจึงได้หกขีดหรือว่าห้าขีดเนาะ บัดนี้เรามาคิดคืนว่าเราเกลืออาหารในระยะสามเดือนหาสี่เดือนมันก็ตกอยู่สองต่อโล ฉะนั้นแหละข้าพเจ้าคิดว่าการ การเลี้ยงหนูนี่เราบ่จำเป็นสิว่าต้องเกลือแบบผสมผสานเนาะ หรือว่าเกลือแบบ เออ เราสิให้แต่ข้าวเปลือก ข้าวปลายบ่ หรือว่ารำ หรือว่าหัวอาหารอื่นอื่นเนาะ เกลือได้แต่ว่าการเติบโตของเพิ่นนี่มัน มัน มันสิบ่ดีเนาะ มันบ่ดี มัน มันบ่เท่าเราเกลือหัวอาหารล้วน สำหรับหนูนี่ อีกสองเดือน หรือว่าเราสามารถคัดพันธุ์ได้เนาะ หรือว่า อีกประมาณหม้องอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้แยกเพศผู้เพศแม่เนาะ เพราะว่าเป็นหยังเราคือแยก เพราะว่าหนูตัวผู้จะกินเก่งกว่าตัวแม่เนาะ และตัวแม่ บางที บางโตก็ กินหัวอาหารก็บ่ บ่เก่งเนาะ ตัวผู้คุมก็ มันหลายโตเกินก็ หัวอาหารบ่ได้กินก็จ่อยเนาะ บ่ใหญ่ ตัวผู้ตัวกินเก่งส่วนหลาย เพิ่นจะขึ้นไปนั่งอยู่จานเลยนะ สำหรับจานนี้แม่นข้าพเจ้าหาก็แยกเนาะ ปกตินี่ ถาดใส่หัวอาหารนี่ ต้องใช้สองอันเนาะ เราหาก็แยก เพราะว่าถ้าเราเกลือ อั่น ถาดเดียวแม่นเพิ่นจะญาดกันเนาะ จะญาดกันกินหัวอาหารนำบ่ทัน สำหรับ จุกน้ำหมูเนาะ เราจะใช้ตัวใหญ่เลย เพราะว่ามันก็จะทนแหน่ แต่อยากค่อนข้างเปลืองเนาะ เพราะว่าเพิ่นมักเล่นน้ำ หนูซาวปลายโต สำหรับวงบ่อแม่นเราเจาะ สอดกันเนาะ วงบ่อแปดสิบ สูงสี่สิบเซน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ เราก็ขออนุญาตจบคลิปเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องชาวลาวชาวไทย ช่องน้อยๆช่องใหม่ช่องหนูพุก กราบสบายดี